ณสงครามหมื่นโลกอันเป็นจุดบรรจบแห่งความหวังและความสิ้นหวังสถานที่ซึ่งทุกสิ่งมีชีวิตถูกดึงเข้าสู่ชะตากรรมอันมิอาจเลี่ยงได้เสียงโหยหวนจากสงครามดังก้องดินแดนอันไร้ขอบเขตแปดเปื้อนด้วยเลือดราวกับแผ่นดินเองร่ำไห้ต่อความวิปโยคชีวิตเบ่งบานดุจดอกไม้แต่ถูกแผดเผาโดยเปลวเพลิงแห่งการทำลายล้าง หนานชิงชายผู้รอดชีวิตจากความผิดพลาดของกองทัพแห่งโลกเทคโนโลยีระดับดวงดาวเขามิได้เป็นผู้ถูกเลือกด้วยศักดิ์ศรีหรือความกล้าหาญหากแต่เป็นความบังเอิญที่ชะตากรรมขีดเส้นไว้แต่ในวินาทีนี้เขากลับเป็นผู้เดียวที่ยืนหยัดอยู่ท่ามกลางการล่มสลายของโลกตนเอง เขายืนอยู่กลางอากาศร่างสง่างามถูกโอบล้อมด้วยพลังอันเกินหยั่งถึงดวงตาเย็นชาทอด มององค์การสังหารหมู่เบื้องล่างราวกับทุกสิ่งมิอาจสั่นคลอนความรู้สึกของเขาได้หนานชิงยกนิ้วชี้ขึ้นพลังที่กรีดผ่านความจริงปรากฏขึ้นรอบตัวคลื่นพลังนั้นเหมือนคมมีดที่เฉือนทุกสิ่งเบื้องหน้าดินแดนอันไร้ขอบเขตถูกผ่าออกเป็นสองส่วนในชั่วพริบตา เสียงหอบหายใจและความตระหนกของผู้คนจากหมื่นโลกดังประสานกันทุกสายตาจับจ้องเขาผู้ที่แม้แต่เทพเซียนแห่งโลกสวรรค์อมตะผู้มีพลังสูงสุดในสงครามนี้ยังไม่อาจต้านทานต่อแรงหวาดกลัวที่สั่นสะเทือนในจิตใจ เทพเซียนผู้ยิ่งใหญ่กล่าวขึ้นด้วยน้ำเสียงสั่นเครือเจ้าเป็นผู้ใดกันแน่ เหตุใดเจ้าจึงใช้พลังแห่งดินแดนของข้าได้ เจ้าเป็นสิ่งมีชีวิตใดกันยังไม่ทันที่คำถามจะสิ้นสุดร่างของเทพเซียนถูกฉีกออกเป็นสองส่วนราวกับมิติแห่งชีวิตไม่อาจรองรับการดำรงอยู่ของเขาได้ไม่เพียงแค่เขาทุกสิ่งมีชีวิตนับหมื่นล้านถูกกรีดผ่านจนแตกกระจายเลือดแดงฉานสาดทั่วสมรภูมิรบเหลือเพียงความเงียบงันอันน่าสะพรึง หนานชิงยกมือขึ้นอีกครั้งเอ่ยด้วยน้ำเสียงเยือกเย็นคืนสภาพ ทันใดนั้นเวลาหยุดนิ่งทุกสิ่งถูกย้อนคืนและ สร้างใหม่ความผันผวนของมิติและเวลาเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าโลกที่แตกดับกลับคืนมาดังปาฏิหาริย์ก่อนจะพังทลายและสร้างใหม่อีกครั้งทุกสิ่งดำเนินวนเวียนเหมือนไร้ที่สิ้นสุด จนกระทั่ง เสียงระเบิดดังก้องพริบ และในชั่วขณะทุกอย่างกลับคืนสู่สภาพเดิมสมรภูมิกลับกลายเป็นสงครามที่ดำเนินต่อไปผู้คนไม่ตระหนักถึงสิ่งที่เกิดขึ้นมีเพียงหนานชิงที่ยังคงลอยอยู่ในอากาศมองดูทุกสิ่งด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความว่างเปล่า ณโลกแห่งหนึ่งที่เต็มไปด้วยความเขียวขจีภายใต้ผืนฟ้าสีครามของโลกอันสงบเงียบ สายลมพัดผ่านยอดไม้ดอกไม้หลากสีเบ่งบานสะพรั่งในความงามที่แทบหยุดลมหายใจ ทว่าความเงียบสงบก็ถูกทำลายลำแสงประหลาดพุ่งลงมาจากฟากฟ้า ราวกับเทพพิโรธเผาผลาญผืนดินต้นไม้และดอกไม้อย่างไร้ปราณี กลางความโกลาหลดาบขนาดมหึมาปรากฏขึ้นเหนือแสงที่บ้าคลั่ง บนปลายดาบนั้นชายหนุ่มผู้หนึ่งยืนอย่างมั่นคง ท่ามกลางเสียงลมคำรามใบหน้าของเขาตึงเครียดเหงื่อเม็ดใหญ่ไหลอาบข้างแก้ม บ้าเอ๋ย ฉันไม่น่ารับงานนี้เลย เขากล่าวพร้อมถอนหายใจลึก ดาบใต้เท้าของเขาพลันพุ่งทะยานฝ่าลำแสงมฤตยู ลากเขาออกจากกวงล้อมแห่งหายนะก่อนที่แสงสังหารจะดับวูบลงชายหนุ่มหยุดนิ่งกลางอากาศกวาดสายตามองรอบข้างก่อนที่ดาบยักษ์จะค่อยๆหดเล็กลงจนเหลือเพียงขนาดนิ้วมือ และเขาก็ก้าวเข้าสู่สถานที่ลึกลับที่ลอยอยู่กลางอากาศเหนือยอดเขา สถาปัตยกรรมที่ดูราวกับล่วงหลุดมาจากอีกมิติ หยอกล้อกับทิวหมอกที่โอบล้อม เซียนหนิง เธอทำอะไรกับรถอวกาศของฉันอีกละเนี่ย เขาเอ่ยด้วยเสียงอันเหนื่อยใจ ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าเธอไม่มีใบอนุญาต รีบลงมาดีกว่าเดี๋ยวมันจะเสียหายอีก เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นจากหญิงสาวที่ถูกต่อว่า เธอทอดสายตามองเขาอย่างชื่นชม หนานชิง นายเก่งจริงๆ ฉันนึกว่านายจะจบเหไปแล้วซะอีก เธอเดินตามหลังเขาด้วยสายตาเปี่ยมด้วยความสุข ภายในห้องโถงลอยฟ้าซึ่งเต็มไปด้วยเทคโนโลยีเหนือจินตนาการ หนานชิงถอดชุดเกราะเปื้อนฝุ่นออก ก่อนนั่งลงและมองดูหน้าจอสีน้ำเงินเรืองแสงที่ลอยอยู่เหนือพื้น เปิดระบบล่องหนขั้นสูงสุด เขากล่าวเสียงต่ำ ข้อความสว่างวาบขึ้นบนจอ ระบบล่องหนเปิดใช้งานยินดีต้อนรับนายท่าน เขาเหลือบมองด้วยหางตาก่อนจะถอนหายใจยาวเมื่อรู้สึกถึงการปรากฏตัวด้านหลัง เซียนหนิง ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าให้เคาะประตูก่อนเข้ามา หญิงสาวหยุดชะงักแสดงสีหน้ารู้สึกผิดเล็กน้อยแต่ไม่พูดอะไรหนานชิงหันมองเธออย่างเงียบงันก่อนที่ความคิดจะย้อนกลับไปยังวันที่เขาพบเธอครั้งแรก ฉันพบเธอท่ามกลางซากปรักหักพังของดวงดาวที่ถูกทำลาย เธอเหมือนจะกลัวฉันในตอนแรกตอนที่ฉันถามชื่อเธอพูดขึ้นเบาๆราวกับไม่แน่ใจในคำตอบของตัวเอง ฉันชื่อเซียนหนิง เมื่อเธอเอ่ยออกมาฉันก็รู้ทันทีว่านั่นเป็นชื่อที่เธอแต่งขึ้นแต่ฉันไม่สนใจฉันพาเทอมาด้วยและเวลาผ่านไป1 เดือน เธอกลายเป็นคนละคนกับตอนที่ฉันเจอครั้งแรก เธอพูดกับฉันเหมือนเรารู้จักกันมานับร้อยปีพันปี แต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่แย่อะไรหรอก ปกติฉันคุยแต่กลับ AI และหุ่นยนต์ พอมีมนุษย์มาอยู่ด้วยก็รู้สึกดีเหมือนกันแถมเธอยังน่ารักและสวยอีกด้วย ก่อนจะได้คิดอะไรต่อความคิดของเขาก็ถูกดึงกลับมา เมื่อเซียนหนิงเดินเข้ามาใกล้จนใบหน้าของเธอแทบแนบเขาแตงโมสองลูกก็เช่นกัน หนานชิงสะดุ้งเล็กน้อยพร้อมหันหน้าหนีด้วยท่าทีที่เขินอาย เธอนี่นะ ทำอะไรไม่เคยเกรงใจเลย หญิงสาวหัวเราะเบาๆก็นายเป็นฮีโร่ของฉันนี่นาหนานชิง เสียงหัวเราะของเธอดังก้องในห้องที่เงียบงันราวกับปลดปล่อยบางสิ่งที่ถูกกักขังไว้ในใจชายหนุ่ม เขามองเธอด้วยสายตาอ่อนลงก่อนจะดึงความรู้สึกกลับมาและหันไปมองหน้าจอที่เปลี่ยนเป็นสีแดงด้วยความตกใจ เจอฉันแล้วหรอจะเร็วอะไรขนาดนั้นละเนี่ย หนานชิงลุกขึ้นอย่างรวดเร็วและจับแขนของเซียนหนิงตามมาติดๆ อย่าเพิ่งพูดอะไรเข้าไปในรถอวกาศเร็วเข้า เขากล่าวเสียงแข็งและสีหน้าที่จริงจัง แต่ทว่ายังไม่ทันได้ก้าวต่อไปลำแสงสีแดงพุ่งตรงมาที่พวกเขาและระเบิด ตูม ตูมเสียงระเบิดดังสะเทือนจนยอดเขาทั้งลูกสั่นไหวเทคโนโลยีล่องหนที่เคยปกคลุมสถานที่ของหนานชิงพลันปรากฏขึ้นท่ามกลางเปลวเพลิงที่โหมกระหน่ำ เซียนหนิง เธออยู่ไหน หนานชิงร้องเรียกเสียงดังลั่นความวิตกฉายชัดในน้ำเสียงแต่คำตอบที่เขารอฟังกลับไร้วี่แววจนกระทั่งเสียงหนึ่งดังขึ้นแทรกความโกลาหล หนาน ฉันอยู่นี่รีบไปเถอะนายไม่มีเวลามากแล้ว น้ำเสียงนั้นเร่งเร้าพร้อมแรงผลักดันให้เขาหนีไป หนานชิงชะงักใบหน้าที่เต็มไปด้วยคราบเขม่ากลับเต็มไปด้วยความลังเล สุดท้ายเขากัดฟันแน่นก่อนตัดสินใจเดินฝ่าควันและเปลวไฟเข้าไปหาเซียนหนิงที่กำลังตกเป็นเป้าขององค์การโจมตี เขาเดินตรงไปร่างกายเต็มไปด้วยรอยแผลจากเศษซากกรอบตัวมือหนึ่งกดปุ่มเล็กๆบนอุปกรณ์ที่สวมไว้ข้อมือทันใดนั้นร่างของทั้งสองคนพลันหายวับไป กลางอากาศอันว่างเปล่าสองร่างปรากฏขึ้นอย่างกระทันหันก่อนจะตกลงมายังพื้นแข็ง มันหายไปไหน เสียงแหลมสูงดังขึ้นจากหนึ่งในกลุ่มผู้ตามล่า ตามหามัน ตรวจจับสัญญาณเครื่องเคลื่อนย้ายมันคงหนีไปได้ไม่เกิน10 กิโลเมตร ชายร่างสูงผู้สวมชุดเกราะดำทมิฬออกคำสั่งด้วยน้ำเสียงหนักแน่น หัวหน้าหยางอัน เราพบเป้าหมายแล้วมันอยู่ที่โกดังเก็บซากยานอวกาศ ดี พุ่งไปที่นั่นทันที คำสั่งสั้นๆดังขึ้นก่อนที่เงาร่างของคนทั้ง50จะเคลื่อนตัวเร็วราวสายฟ้าผ่า ในโกดังร้างหนานชิงค่อยๆลืมตาขึ้นสัมผัสแรกที่เขาได้ยินคือเสียงที่คุ้นเคย หนานฉันอยู่ตรงนี้นายเป็นไงบ้าง เซียนหนิงกล่าวพลางยื่นมือมาจับที่ไหล่ของเขา ไม่เป็นไร แค่บาดเจ็บนิดหน่อย เขาพึมพำก่อนจะพยุงตัวลุกขึ้นอย่างยากลำบาก เมื่อมองรอบตัวเขาเห็นยานอวกาศหลายลำที่ถูกทิ้งร้างหนานชิงเลือกเดินไปยังยานลำหนึ่งที่ดูเหมือนจะใช้งานได้ ขึ้นมาเร็ว เราจะใช้โหมดข้ามดวงดาว ยานนี่เก่ามากนายแน่ใจหรือว่าจะใช้โหมดนั้นได้ เซียนหนิงถามอย่างไม่เชื่อแต่หนานชิงไม่ตอบเขาดึงเซียนหนิงขึ้นยานตามมา ฉันมีแกนพลังงานในชุดเกราะมันจะช่วยเพิ่มศักยภาพให้ยานนี้ใช้โหมดนั้นได้เต็มประสิทธิภาพ ยังไม่ทันที่เขาจะพูดจบเสียงระเบิดก็ดังขึ้นตุ้ม เปลวเพลิงลามไล่จนโกดังทั้งหลังพังทลายท่ามกลางเปลวไฟร่างของหนานชิงปรากฏขึ้นเขายืนกอดเซียนหนิงไว้แน่นร่างกายเขาถูกแผดเผาจนเกือบไม่เหลือความเป็นมนุษย์แขนข้างหนึ่งขาดสะบั้นเลือดอาบทั่วร่าง หนานชิง ฮือเซียนหนิงร้องไห้เสียงดังพลางมองดูเขาด้วยความเจ็บปวด นึกว่าจะเก่งกว่านี้กลับแค่ขยะชิ้นหนึ่ง555 เสียงหัวเราะเย้ยหยันดังขึ้นจากด้านบน ไปจับตัวผู้หญิงคนนั้นมาส่วนมันปล่อยให้ทรมานจนตาย อย่างอันสั่งการพลางหันหลังกลับอย่างไม่ใยดี ลูกน้องคนหนึ่งก้าวเข้ามาจับแขนเซียนหนิง แต่ก่อนที่เขาจะทันได้พาเธอไปซึก เสียงดาบแหวกอากาศดังขึ้นศีรษะของชายคนนั้นขาดสะบั้นร่างล้มลงพร้อมเลือดที่สาดกระจาย ขยะ 555 หน้าขำสิ้นดี เสียงของหนานชิงดังขึ้นร่างที่ควรจะแหลกสลายค่อยๆฟื้นฟูกลับมาทีละนิด หนานชิง อีกแล้วหรือ เซียนหนิงเอ่ยเสียงสั่นดวงตาที่เต็มไปด้วยน้ำตาสบกับเขา เธอรู้ดีว่าอีกครั้งแล้วที่เขาเปลี่ยนเป็นสิ่งที่เธอกลัวที่สุด